ขอให้ย่าหายไวๆเด้อย่าเด้อ เดี๋ยวก็หายจ้า ไปหาหมอรอบนี้ล่ะ เดี๋ยวก็หาย
สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องสิมาเว้าเรื่องราวของคุณย่าสุภาพนะคะ ซึ่งอีหล่าน้อยเองก็ได้ฝากความถึงคุณย่านะคะ พี่น้อง ตามที่ลงให้เบิ่งนะคะ พี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้อง FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะ อีหล่าน้อยได้เว้าให้กำลังใจนะคะ เริ่มต้นจากพ่อโจ พ่อโจเพิ่นก็อยากให้ลูกสาว หลานสาวส่งกำลังใจให้คุณย่าแน่นะคะ เพิ่นก็ได้พามาหาลูกสาวตอนอีหล่าน้อยลงจากเวทีแล้ว กำลังสิเดินทางกลับนะคะ บอสโจเองก็ได้มาวิดีโอคอลนะคะ พี่น้อง ให้อีหล่าน้อยเว้ากับคุณย่า อีหล่าน้อยก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้คุณย่าเด้อ ว่าซั่น หายไวๆ จ้า เนาะ อีหล่าน้อยว่า อีกความหนึ่งอีหล่าน้อยบอกว่า เดี๋ยวก็หายแล้วจ้า เดี๋ยวไปหาหมอรอบหน้านี่ล่ะ เดี๋ยวก็หาย เว้าแล้วเหลียวเบิ่งหน้าพ่อพี่น้อง สุดยอดอีหลีเด้ นางก่อนสิเว้าคำนี้ อีหล่าน้อยหยุดสักพักเด้พี่น้อง จ้องเบิ่ง จ้องเบิ่งคุณย่าอยู่ในโทรศัพท์ แล้วอีนาง นางก็เลยเว้าความนี้ล่ะขึ้นมา เดี๋ยวก็หายแล้วจ้า ไปหาหมอรอบหน้า เดี๋ยวก็หาย เป็นกำลังใจแบบสุดๆ เลยเนาะพี่น้อง เว้าแล้วขนคิงลุก โอ้ย ถ้าเป็นจริง ถ้าเป็นจริงคืออีหล่าน้อยเว้าอีหลีนี่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดพี่น้อง เนาะ อาจจะมีสิ่งใดนะคะ ที่อีหล่าน้อยมองเห็นว่ามาขจัดปัดเป่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณย่าก็สิกลับมาหายเป็นปกตินะคะ นั่นคือสิ่งที่บอสโจเพิ่นมีความสุข ความสุขของบอสโจคือตรงนี้พี่น้องอีหลีนะคะ เพราะว่าลาวห่วงแม่หลาย ลาวโพสต์แล้วโพสต์อีก อยากให้แม่หายไวๆ นะคะ ตัวแอดเพนเองนะคะพี่น้อง แอดเพนเองก็จักสิซอยแนวใด แอดเพนเองก็ได้คอมเมนต์ไปส่วนตัว บ่รู้ว่าบอสโจเพิ่นจะได้อ่านแล้วยังนะคะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าแอดเพนเองก็ได้แนะนำนะคะ หรือนำเสนอให้บอสโจเพิ่นได้รับรู้เรื่องราวของการรักษาอีกทางหนึ่งนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นแพทย์ทางเลือกก็แล้วกันนะคะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ สามารถที่จะดูแลรักษาควบคู่กันไปนะคะ และที่สำคัญก็คืออีหล่าน้อยบอกว่าไปหาหมอรอบหน้า เดี๋ยวก็ดีขึ้น เดี๋ยวก็หายนะคะ บ่แม่นแค่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวก็หาย โอ้ย สาธุนำนะคะพี่น้อง นี่คือสิ่งที่บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องราวของจิตใจเนาะพี่น้องเนาะ บอสโจลาวมีแม่ เหลือแต่แม่ผู้เดียว พ่อเองก็ได้ไปโดยที่ ไปจากลาวโดยที่ตอนนั้นลาวเองก็ยังบ่ทันได้เต็มที่กับในส่วนของหน้าที่การงานนะคะพี่น้อง ตอนนี้บอกว่าทุกอย่าง เต็มที่และหลายผู้หลายคนนะคะล้วนแล้วแต่พร้อมที่จะเสนอสิ่งดีๆเว้าให้บอสโจรับรู้นะคะ อยู่ที่บอสโจเพิ่นปฏิบัตินะคะ สิ่งที่บอกว่าเพิ่นปฏิบัติกับแม่ตอนนี้ก็บอกว่าเต็มที่นะคะ พี่น้องบอสโจเล่าเต็มที่ทุกเรื่องเล่าอีหลีนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆมาเว้าสู่กันฟังนะคะอีหลาน้อยเองก็ซ้ำกันละคาดการณ์ว่าแม่นมื้อหน้าก็สิได้ไปเยี่ยมคุณย่าถึงบ้านนั่นล่ะนะคะอีหลาน้อยเองนะคะ พี่น้องบอกว่าอยากให้แต่คนอื่นเขาเจ้าแค่อธิษฐานจิตซื่อๆเขาเจ้าก็ยังดีวันดีคืนได้เนาะพี่น้องนะคะ อันนี้บอกว่าเป็นสิ่งที่มองบ่เห็นนะคะ พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตรงนี้บอกว่ามันเป็นสิ่งที่บ่มีผู้ใดพิสูจน์ได้นะคะหาลางคนบอกว่าเจ็บป่วยอยู่ขอให้หายวันหายคืนหาลางคนเจ็บป่วยอยู่เขาฮอดห้อง ICU ก็ขอให้ดีวันดีคืนก็ดีวันดีคืนได้พี่น้อง นี่คือสิ่งที่บอกว่า มันเป็นความสุขทางใจหรือจังใดแบบใดนะคะบ่สามารถพิสูจน์ได้ค่ะพี่น้องนะในตรงนี้อีหลาน้อยเองก็ได้เอ่ยวาจาได้เว้าด้วยตัวเองนะคะ พี่น้องขอให้นายแม่นะคะ หรือว่าคุณย่าสุภาพนะคะ พี่น้องหายวันหายคืนดังที่อีหลาน้อยเว้านะคะ นั่นก็คืออีหลาน้อยบอกอีเว้าซ้ำอีกเทื่อนึงอีหลาน้อยบอกว่า เดี๋ยวก็หายแล้วจ้าไปหาหมอรอบหน้าก็หายแล้วเบิ่งดูนี่คือสิ่งที่อีหลาน้อยบอกคุณย่าพี่น้องขอให้เป็นจริงดังที่เว้าเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองอีหลาน้อย อยู่คาดการณ์ว่าบ่ได้น้อยดอกพี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ FC ล้วนแล้วแต่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลสู่ผู้สู่คนนะคะ ตุ้มหุ่มไปโฮมอยู่กับอีหลาน้อยก็บ่ได้น้อยนะคะ พี่น้องฉะนั้นแล้วก็คือขออันใดก็ขอให้สมหวังดังใจนะคะ สู่ผู้สู่คนก็แล้วกันนะคะ ซึ่งก็สิย่างก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะคะ พี่น้องบอสโจเองก็ทั้งเตรียมงานซอยลูกพี่น้องนะคะแน่นอนที่สุดบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ พี่น้องสำหรับงานมื้อแลงนี้นะคะ วันที่ 31 ธันวาคม 2567 ต้องบอกว่าเป็นมื้อเข้าดาว เป็นมื้อส่งท้ายปีเก่านะคะ ซึ่งบอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะได้ไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านหนองคูเด้อพี่น้องเด้อไอ้เพ่นเองก็ได้ลงไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะ พี่น้องพร้อมกันนี้ก็คือเว้าเรื่องเล่าไปถึงบ้านอีหลาน้อยนะคะก็สิได้มีการขึ้นบ้านใหม่วันที่1มกราคม68ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ด้วยนะคะ ขอให้มีแต่แนวดีๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ร่วมอยู่กับพ่อหัวหน้าวงพ่อหัวหน้าวงมีห่วงหลายแนวพี่น้องนะคะ เป็นกำลังใจให้บอสโจนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณย่าสุภาพ เป็นกำลังใจให้บอสโจนะคะ ความกังวลเป็นห่วงสายตาบอกเลยว่าบอสโจเป็นห่วงแม่หลายนะคะ พร้อมกันนี้ก็ทั้งลูกชายน้อยนะคะ พี่น้องหลายสิ่งแนวนะคะบอสโจเองบอกว่าทั้งสิ ดูแลเบิ่งแยงลูกเมียก็หังหัวก็คลอดออกมาพร้อมนะคะ พี่น้อง บ่ได้ใครได้มีเวลาอยู่กับลูกกับเต้ากับลูกกับเมียนะคะ ก็บอกว่าทุกสิ่งแนวบอสโจบ่เคยได้เฮ็ดให้ บอกว่าบ่พลาดจักหม่องนะพี่น้อง ดูแลเต็มที่ในเรื่องของแม่ ดูแลเต็มที่ในส่วนของลูกกับเมียพี่น้องนะคะ อันนี้บอกว่าเป็นเรื่องราวของครอบครัว บัดนี้หันมาทางนี้มาดูแลลูกสาวใหญ่บัดนี้พี่น้อง อีหล่าน้อยสิขึ้นบ้านใหม่ ก็เป็นลูกสาวคนโตของบอสโจบัดนี้เป็นลูกกก บอสโจเพิ่นได้รับเป็นลูกเป็นเต้า แม่นบ่ล่ะพี่น้องนะคะ รับเป็นลูกเป็นเต้าทุกคนทั่วโลกรับรู้ว่านี่คือลูก เอิ้นว่าลูกบุญธรรมของบอสโจนะคะ อีหล่าน้อยได้บ้านได้ซอง พ่อโจเองได้เคยเว้าว่า ถ้าเขามาอยู่ในสาวน้อยแล้วนะ เพิ่นทายไว้ อีหล่าน้อยสิมีรถมีบ้านหลังใหญ่ ซึ่งมันเกิดขึ้นมาแล้วพี่น้อง เป็นเรื่องจริงทั้งหมดที่บอสโจได้เว้าไว้ บอสโจเพิ่นก็พยายามกระตุ้นผลักดันจนอีหล่าน้อยได้มีมื้อนี้นะคะ พี่น้อง ต้องขอบคุณไปทางบอสโจอย่างสูงนะคะ นี่คือพ่อผู้ปั้น พ่อผู้ให้เนาะพี่น้องเนาะ เอาตามนั้นนะคะ คอยติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ พี่น้อง เฮงๆ ปังๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับท้ายปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคน สำหรับ FC ที่เข้ามารับชมมื้อนี้นะคะ พี่น้อง ท่านใดที่เข้ามาแล้วบ่ทันได้กดติดตาม ฝากกดติดตามนำแน่นะคะ พี่น้อง อยากแสดงความคิดเห็นประการใด คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เลย ส่วนท้ายคลิปบอสโจกับอีหล่าน้อยได้ฝากช่องกับแอดเพนเด้อพี่น้อง ขอบคุณในความกรุณาของเพิ่น ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC สุผู้สุคนนะคะ ขอให้เฮงๆ หมานๆ เด้อ ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้อง ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนนะคะ อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง ของ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ